ของดีทางร้านเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือสเปรย์เคราตินน้ำนม นี่คือเทคนิคก่อนที่เราจะไดร์ผมวอลลุ่มตรงปลายนะคะ ซึ่งผมลูกค้าท่านนี้เนี่ยจะไม่มีเชื้อดัดเลยนะ ผมตรงๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหวีค่ะนะคะ หวีก็หวีดีหวีลื่นนะคะ หวีง่ายด้วย แล้วก็ใช้ไดร์เป่านะคะ ตัวสเปรย์เคราตินน้ำนมเนี่ยบำรุงเส้นผมแล้วก็กันความร้อนด้วยนะคะ เวลาเราไดร์มาผมก็จะเงาแล้วก็เป็นสปริงนะคะ สำหรับคนที่ผมเสียไม่มีเวลาที่จะเข้าร้านทำทรีทเมนต์ทำแฮร์สปานะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สอบถามมาได้ใต้คลิปเลยค่ะ รับรองขวดหนึ่งคุ้มมากใช้ได้เป็นปีเลยนะคะ ราคาไม่ถึงพันแน่นอนค่ะ และสำหรับน้องๆนะคะที่เรียนจบใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่หงจะไดนะคะ ไดผมวอลลุ่มตรงปลายนะคะ จะไดช้าๆเลยเนี่ยค่ะ หมุนแปรงนะคะ สำคัญคือเราจะหมุนนะคะ เราเน้นในการหมุนแล้วก็ทำให้ผมเงานะคะ เราจะไม่ใช้ความร้อนจี้ตรงผมลูกค้ามากนะคะ เราก็ดึงแบบเบาๆนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองลอนก็มีสปริงแล้วนะคะ นี่นะคะ เด้งดึงเลยเห็นไหมคะ ก็มาช่อที่สองนะคะ รูดมาเลย แล้วก็หมุนตรงปลายเข้ามานะคะ พลิกนะคะ กลับด้านแปรงนะคะ เอาความร้อนเนี่ยเป่า ความร้อนเราจะเปิดแบบไม่เร่งมากนะคะ เราไม่ได้จี้ถึงขนาดนานมากแค่ลมร้อนนี่นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ แต่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้เลยนะคะ สเปรย์เคราตินน้ำนมที่พี่หงใช้ฉีดเมื่อกี้นี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้แปรงเปียกเนี่ยค่ะ เห็นไหมที่จะไดย้ำตรงโคนนะคะ ตรงโคนเนี่ยดันโคนขึ้นนะคะ นี่ส่วนตรงปลายนะคะ เราก็มาใช้แปรงกลมค่ะ แปรงกลมนะคะ ลูดลงมาเลย ลูดลงมาเลยนะคะ ลูดลงมาเลย สำหรับคนที่ชอบอาชีพนี้นะคะ แล้วก็ช่างเสริมสวยมือใหม่นะคะ ถ้าเรามีใจรักในด้านของอาชีพนี้นะคะ ดูบ่อยๆ เดี๋ยวพี่หงก็จะมีคลิปนะคะ ปล่อยลงมาเรื่อยๆนะคะ ดูบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะทำเป็นเองนะคะ ต่างจากสมัยที่พี่เรียนเมื่อก่อนเลยนะคะ คือเราจะหาคลิปแบบนี้ดูไม่ได้ เราต้องไปซื้อเป็นแผ่นซีดีนะคะ เป็นแผ่นซีดีมาเปิดเอานะคะ หรือไม่เราก็จะเดินตามห้าง ห้างใหญ่ๆนะคะ เช่นเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อ ตามห้างเซ็นทรัล เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ พี่จะไปเดินบ่อยๆเลย ไปดู ไปนั่งตรงข้างหน้าร้านนะ แอบดูนะคะ ร้านใหญ่ๆนะ เขาทำกันยังไง บางทีบางครั้งนะ พี่ก็จะเข้าร้านนั้นไปสระไดร์นะคะ เพราะว่าเราอยากรู้ เราก็แอบจำมานิดๆหน่อยๆนะคะ จำมา เนี่ย แต่ตอนนี้นะคะ คือโชคดีเลยยุคนี้นะคะ ก็คือเข้ามาทาง YouTube เนี่ย มาหาดูได้เลยนะคะ เช่นนะคะ มาดูช่อง YouTube นันทิซาลอนนะคะ จะมีคลิปสระไดร์ ไดร์วอลลุ่ม ยืดวอลลุ่ม ดัดวอลลุ่ม แล้วก็เทคนิคในการตัดทรงต่างๆนะคะ เข้ามาดูบ่อยๆ อย่าลืมกดนะ กดติดตามเลย กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีเลยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ พี่จะได้ทำคลิปออกมาบ่อยๆค่ะ ถามมาได้เลยนะคะ พี่หงยินดีที่จะเอาประสบการณ์ของตัวเองนะคะ จากประสบการณ์อาชีพทำผมใน ยี่สิบ กว่าปีจะไม่มีการหวงและกักนะคะ จะบอกทุกอย่างเลยนี่นะคะ ตอนนี้พี่ก็จะไดเห็นไหมคะ พี่ไดช้าๆเลยค่ะ ไดช้าๆเลยนะคะ นี่เห็นไหม ลอนเด้งมีสปริงเลยนะคะ คือช่างรุ่นใหม่นะคะ พี่จะบอกเลยนะคะ คือเราต้องไล่ เออ ขอโทษนะคะ เราต้องไดผมนะคะ ลิ้นพันกันแล้ว เราต้องไดผมให้ขึ้นเงาด้วยนะคะ สระก็ต้องให้เก่ง ไดก็ต้องให้เก่งนะคะ จุดนี้เราก็สามารถที่จะดึงลูกค้าเข้าร้านเราได้นะคะเอาแปรงเนี่ยวางเข้าไปนะคะ วางแล้วก็ลูดลงมา เราจะเน้นตรงโคนก่อนนะคะ เน้นลูดให้เงานะคะ ลูดลงมาให้ผมแห้งตรงนั้นแห้งแล้วเงา ทีนี้เราก็พันตรงปลายเนี่ยขึ้นไปเลยนะคะ เราตอนที่เราพันตรงปลายผมเนี่ยเราช้านิดนึงนะ อย่าไว พอเราได้จังหวะแล้วเราค่อยม้วนพับหมุนขึ้นไปนะคะ น้องๆนะคะ อืม นะคะ สังเกตไหมแน่ ไอ้ที่มันหลุดไม่เป็นไรนะ ปล่อยมันหลุดไปก่อนนะคะ ปล่อยมันหลุดนะคะ พอเรามาม้วนรอบสองเราค่อยตัดขึ้นมานะคะ ย้ำบ่อยๆ ทำหลายๆรอบนะคะ ย้ำบ่อยๆ สนุกด้วยนะคะ ถ้าใจเรารักนะคะ หนึ่ง สนุกนะคะ สอง เราได้ตังค์นะคะ แต่ว่าเราต้องดูบ่อยๆ แล้วก็ฝึกทำบ่อยๆนะคะ น้องๆใหม่ๆที่จบใหม่ๆนะคะ นี่นะคะ ช่อที่พี่ไดไปเมื่อกี้ค่ะ พี่ก็จะมาย้ำ เราจะดูว่า เออ มันควรที่จะย้ำ ย้ำให้ลอนมันอยู่แน่นๆนะคะ ก็มาย้ำที่เดิม ส่วนด้านข้างก็เหมือนกันนะคะ ไดเหมือนกันเลย หมุนลงมาแล้วค่อยๆหมุนกลับนะคะ หมุนกลับ หมุนรอบแปรงนะคะ ดึงค่อยๆดึงลงมาค่ะ ที่หลุดไม่เป็นไรนะคะ อย่าไปซีเรียส นี่นะคะ อ่า เป็นลอนเลยนะคะ ผมไม่มีเชื้อดัดเลยนะ การติดกิฟก็สำคัญนะคะ เราจะติดกิฟไว้ก่อนนะคะ กิดติดไว้เป็นช่อๆนะคะ น้องๆนะคะ กิฟก็ซื้อมาไว้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็ใช้แปรงเปียกนะคะ เนี่ยค่ะ ตักตรงโคนเลยนะคะ ถ้าข้างบนเนี่ยตรงบนศีรษะก่อนที่เราจะจบงานนะคะ พี่หงแนะนำให้ใช้แปรงเปียกค่ะ ตักแล้วก็ดึงลูด ดึงลูดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาแปรงนะคะ แปรงกลมเนี่ยค่ะ วางตรงโคนนะคะ ตรงใต้ผม ใต้ท้องผมนะคะ วางแล้วก็ลูดมาตามนี้นะคะ นี่นะคะ พี่ไดช้าๆให้ดูเลยค่ะ นะคะ ใจเย็นๆนะคะ นี่ นี่ตรงปลายเราเริ่มม้วนเข้าไปนะคะ ตรงที่ก่อนที่เรา เอ่อ ช่วงที่เราจะจบงานนี้นะคะ เส้นบนเนี่ยเราไม่ต้องย้ำลอนเยอะก็ได้นะคะ เอาแบบลอนแบบไม่ต้องแน่น เอาลอนแบบเบาๆนะคะ เพราะว่าอันนี้คือวอลลุ่มตรงปลายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นทรงฟาร่าที่แบบคนที่มี เอ่อ คุณลูกค้า คุณหญิงคุณนายที่มีอายุหน่อยเงี้ยค่ะ เออ ก็อันนั้นก็จะเป็นอีกลักษณะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้น้องเขาเป็นแบบวัยรุ่นนะคะ ซึ่งตอนนี้คือวัยรุ่นเขาจะเทรนในของในเรื่องของ เอ่อ ลอนตรงปลายแบบเบาๆนะคะ ก็คือจะไดประมาณนี้นะคะ ตำแหน่งของช่างนะคะ เวลาเราไดร์ผมแต่ละช่อเราก็เดินหมุนนะคะ เดินหมุนเหมือน เอ่อ คล้ายๆเหมือนเข็มนาฬิกาค่ะ ตรงนี้นะคะเราเห็นแล้วว่ามันไม่ค่อย เอ่อ โอเคนะคะ เราก็ค่อยๆตักผมเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมคะ ตักผมขึ้นมาแล้วก็เราก็มาย้ำใหม่นะคะ นี่เห็นไหมตรงปลายเราก็หมุนพับเข้าไปเลยเนี่ยค่ะ ลมเย็นค่ะ ลมเย็นเนี้ยเอาไว้ล็อกผมนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตัวช่วยของเราก็คือตัวสเปรย์เคราตินน้ำนมนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝีมือในการไดร์ด้วยนะคะ น้องๆที่จบใหม่ตามทันไหมเอ่ย ถ้าตามไม่ทันก็ดูบ่อยๆ แล้วก็คอยติดตามพี่หงนะคะ เดี๋ยวพี่หงจะปล่อยมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ถามมาใต้คลิปพี่นะคะ ถามมาได้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยเป็นลูกค้าประจำที่ร้านค่ะ โกรกสีที่นี่นะคะ แล้วก็ตัดทรงก็ทรงที่นี่นะคะ น้องเขาตัดเป็นทรงยูนาบีนะคะ พอดี เออ จริงด้วยนะ ไม่ได้ตัดไม่เออ วันนั้นที่ตัดนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องเขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะคะ ถ้าเกิดว่า อืม ถ้าสะดวกนะคะ บางทีเราก็เกรงใจลูกค้าเนาะ ถ้าสะดวกเดี๋ยวพี่จะตัดทรงยูแบ เอ่อ ยูนาบีนะคะ ทรงยูนาบี ตอนนี้วัยรุ่นก็กำลังฮิตเลย อันนี้คือใกล้จะจบงานแล้วนะคะ ใกล้จะจบงานแล้วพี่ก็มาดูย้ำใหม่ค่ะ ย้ำตรงปลาย ให้ลอนมันแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่มีเชื้อดัดเลยเนี่ย เราต้องแน่น แต่ว่ารับรองเลยนะ ที่ร้านพี่ไดแล้วรับรองอยู่ยันสระนู้น นี่เป็นไงสวยไหมคะ เราก็ใช้แปรงนี้นะคะ หวี หวีจับลอนแค่เบาๆเองค่ะนี่นะคะ เบาๆนี่ด้านหลังค่ะ นี่ตรงปลายผมนะคะ ผมที่ไม่มีเชื้อดัดนะคะ นี่เลยช่องนันทิซาลอนกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆ และท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจดูนางแบบนะคะ ชื่นใจสวยงามมากเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ นันทิซาลอนขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ